คือเล็กจบการตลาดเล็กจบการจัดการเล็กรู้การนำเสนอลูกค้าเนี่ยเราต้องจูงใจเขา
อืม ค่ะค่ะ อ่าค่ะ
เราจะต้องทำยังไงให้เขาสนใจสินค้าเราแต่นี่เปล่าเลยไม่ง้อกูด้วย ยังไงกันวะเราจะได้ใช้ไหมเนี่ย เล็กก็ไม่รู้นะอะไรที่มันทำให้เล็กอยากจะใช้อะไรที่มันทำให้เล็กแบบอยากใช้อย่างเดียวเลยตอนนั้นคืออย่างอื่นเนี่ยมึงไม่ต้องเข้ามาเลยนะ
อ่าอยู่ที่จะตอบไง เออ
เสร็จแล้วเล็กโทรไป กับ เหมือนจะไม่ขายของให้เรายังไงวะเนี่ยคิดอย่างเดียวว่าต้องพูดดีๆอยากได้ของของเขามาใช้แต่ไม่ได้คิดว่าเราพูดไม่ดีนะ
อืม
ร้ายไง
อืม
ไม่ดี
อืม
คิดว่า เพราะว่ายายคนนี้มาแปลกกว่าคนอื่นนะ
อืม
คนอื่นนะต้องพี่เล็กค่ะทั้งวัน
อืม
ยายคนนี้ไม่โทรมาง้อเลยว่ะทำไมไม่โทรมาวะ
อืม
จะขายเปล่าวะเนี่ย โทรไปเองก็ได้วะ แล้วนึกในใจพูดกับเขาดีๆเดี๋ยวเขาไม่ขายให้ คือถ้าเป็นคนอื่นนะอู้เล็กใส่กระจายเลยนะ
อืม อ่า
อันนี้ไม่กล้าไม่กล้าเดี๋ยวเขาไม่ขายให้
เออแล้วทำไมไม่ใส่พี่อ่ะ เพราะอะไรอ่ะ
เขาไม่ขาย
เอาทำไมไม่คิดว่าไม่ขายก็ช่างแม่มันอะไรเงี้ยอืม
ไม่ใช่ คือมันมาแปลกไงก็อย่างที่บอกยายคนนี้มาแปลกไง
อ่า
ถ้าเป็นคนอื่นเลยโอ้ มีเยอะแยะไปแต่ทำไมอยากจะใช้ของพี่อ่ะ
อ่า
อยากจนแบบยอมแล้วไงยอมแล้วยอมแพ้แล้วไง
ข้างบน
ยอมแพ้แล้วไง
อ่า
คืออยากใช้จนเรายอมแพ้แล้วอะ แล้วคนอย่างเล็กเหรอยอมแพ้ใครไม่มีทาง
อืม อืม
ไม่มีทางดูหน้าสิยอมใครอ่ะ
ใช่
ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออ
ศรีสุนันทาไม่เคยกลัว
เชื่อเชื่อ
แล้วก็มันก็จริง แล้วหน้าตาเล็กสดใส
อืม
เห็นไหมฮะ
ฝ้าแทบไม่เห็นเลย
ก่อนหน้านี้เล็กต้องโปะให้มันแดงๆและที่สำคัญ
ค่ะ
เล็กจะไม่คุยกับใครเลยเป็นเดือนที่ไม่อยากออกจากบ้าน
เพราะรู้สึกว่า
หน้าเราดำเราอายเขา
แต่
ยอมแล้วเลยยอมทุกอย่างยอมสยบ
ท่านที่ต้องการซื้อสาหร่ายสเปรูลิน่าของโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดานะคะ ก็หาซื้อได้ที่ร้านโกลเด้นเพลสร้านภูฟ้า ร้านโครงการหลวงอื่นๆ ถ้าหาไม่ได้จริงๆ ก็จะซื้อจากทางรายการคุยไปแจกไปก็ได้นะคะ ซึ่งเงินรายได้ทั้งหมดเราจะนำไปน้อมเกล้าสร้างบุญกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่ผ่านมาเราได้นำไปน้อมเกล้าถวายมูลนิธิชัยพัฒนา 40,000 บาท และล่าสุดนะคะ ก็ได้นำไปซื้อแอร์จำนวน 2 เครื่อง น้อมเกล้าถวาย โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา ภายในอาคารสำนักงานขายอยู่ในพระราชฐาน พระราชวังดุสิตนะคะ ซึ่งเงินรายได้ครั้งล่าสุดเนี่ยไม่พอท่านผู้ชมคะ เราจึงได้นำเอาเงินรายได้จากที่ท่านผู้ชมได้ซื้อพาเมล่าจากทางรายการเนี่ยไปสมทบจนครบ 89,770 กว่าบาท เพื่อติดตั้งแอร์ได้ครบ 2 เครื่องนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มหาศาล เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถือเป็นเนื้อนาบุญที่ประเสริฐสุดนะคะ ก็จะทำให้ทุกท่านมีทรัพย์ไม่ฝืดเคือง มีแต่ความสุขความเจริญทั้งชาตินี้และชาติหน้า
นะคะยอดเงินนะคะก็ได้ 40,000 บาท
แปรรูปมาจากสาหร่าย
แล้วหนูก็จะทานสาหร่ายทุกวัน
เราถือว่าอันนี้หลักเป็นที่ทำให้เรา สาวขึ้น มันก็ได้เลย
ค่ะ
มันด้วย ตอนเธอแต่งงานเธอแก่กว่านี้เนี่ย ยิ่งแต่งยิ่งสาวอย่างไรเนี่ยดูเนี่ย
หนูยังสู้ไม่ได้เลยอาจารย์50 กว่า
อาจารย์ที่กลายเป็นเพิ่ง30อะไรเงี้ย
โอ้โห
เก่งมาก
ขอบพระคุณมากค่ะ
สามารถ
แล้วก็หวังว่าในปีต่อๆไปอาจารย์ก็คงจะ ทำงานตรงนี้ถวายให้กับโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา
กำลังจะประกอบกรรมใหม่ คือ จะสร้างปัญหาครอบครัว ให้คนอื่น จะทำให้ครอบครัวเขาร้าวฉานอีกแล้ว ครอบครัวร้าวฉานคืองานของเราใช่ไหมป้าเพลิน
จ้ะ
เพราะตอนนี้แอบหลงรักใครบอกมาสิ
อาจารย์ฉลอง
แอบหลงรักอาจารย์ฉลอง แล้วก็บอกว่าอาจารย์ถ้าอาจารย์ฉลองหน้าตาดีกว่านี้สักหน่อยนะ
เสร็จ
โชคดีไปที่อาจารย์ฉลองหล่อน้อย
หล่อน้อยจ้ะ
ใช่ไหมแต่ก็แอบ
หลงแต่เสียง
แต่ก็แอบหลงรัก
จ้ะ
หลงเสียง
ชอบเสียงเขาฟังไอ้นี่มันเปิดในรถทั้งวันเลยอ่ะ เปิดทั้งวัน
เขาบอกว่าเหมือนพลพล
เหมือนเสียงเหมือนพลพล
ใครอะพลพล
นักร้อง
อาจารย์ไม่รู้จักเลย
อาจารย์ไม่รู้ไม่มียืนไม่ได้อยู่ในโลกบันเทิงมั้งนี่
โอ้ย
ป้าน่ะครบทุกรส
ป้าฟังแต่เพลงโบราณอาจารย์ฟังเพลงที่ทันสมัยเท่านั้น
เพลงร็อกเหรอ
อ้าวถามคุณเตี้ยใช่เลยเนี่ย
เพลงสมัยก่อนชอบ
เพลงอะไรรู้ไหมที่อาจารย์ฟังอ่ะ
จุฬาธิคูณ
รุ่นนั้นป้าก็ฟังมันรุ่นป้า
สุนทราภรณ์
ตั้งแต่ป้าเด็กๆเลยตัวเท่านี้ได้มั้ง
ปุษยา รวงทองมันธนา
แต่ตอนนี้ฟังไม่ค่อยได้แล้วคางยานไปแล้ว ฟังอรวีมา
อาจารย์ร้องให้ฟังเอาไหม เอาป่ะ
เอา
อาจจะลืมอาจารย์ฉลองก็ได้นะ พระพุทธองค์บอกว่าให้อาจารย์ร้องแล้วใครฟังแล้วจะหายป่วยแล้วจะรวยด้วย
เอาเลย
เอาป่ะ
เอาสักสองสามเพลง
ท่านบอกว่าให้ทำ9 เพลง
เอาร้องเลย9 เพลงอาจารย์เดี๋ยวจะฟังทั้ง9 เพลงเลย
แต่มันต้องขายสิถ้าฟังฟรีๆนี่จะไม่รวยแล้วไม่
ซื้อแผ่นละเท่าไหร่ก็ซื้อ
199
ให้1,000
ให้1,000จริงๆนะ แต่วันนี้มีตังค์400เลย
ติดไว้ก่อนเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาให้
ผู้รับเหมาก่อสร้างมูลค่า 20-30 ล้านวันนี้มีตังค์400
ที่มาที่เนี่ยมี700มั่ง
720 40มั่งมีแค่เนี้ย
มีแค่เนี้ย
อ่ะ
อาจารย์มงคลยังจำได้เลยว่าป้ามี700อีก
มี700
ทีนี้ถ้าชอบอาจารย์ฉลองจริงนะอาจารย์จะเป็นแม่สื่อให้
จ้ะ
แต่ว่าป้าเพลินจะสู้ราคาไหม
เราจะโทร
ถ้าชอบอาจารย์ฉลองอ่ะอาจารย์จะติดต่อให้ถ้าป้ามีสินสอด200,000แล้วก็รถป้ายแดง1คันนะ
เลิกเป็นแม่ยกแล้ว
<laughs> อาจารย์ติดต่ออาจารย์ฉลองให้เลยแต่ถ้าป้าไม่มีคุณสมบัติเนี้ยอาจารย์ไม่รับเงื่อนไขป้าไปหาเงินมาก่อนนะอ่ะไปเดี๋ยวติดต่อกันใหม่
บอกอาจารย์ฉลองด้วยนะ
เอาบอกเดี๋ยวออกอากาศทั้งประเทศเลย ดีไหมดีน่ารักขนาดนี้ เอากลับเปล่าเนี่ย
ไม่เอากลับ
เอากลับเธอไปใส่มาใหม่
แล้วก็เดี๋ยวก็ซื้อใหม่มาได้
โอ้โหแล้วมันจะอาจารย์เสียดายอ่ะน่ารักจังเลยอนุโมทนานะลูกนะให้หมดหนี้หมดสินนะเพราะหนี้สงเป็นกรรมใหญ่นะลูกนะทำให้เรายากจนมีอุปสรรคทางการงานการเงินความรักแล้วก็เจ็บป่วย นี่คนนี้นี่เขามาทำบุญใหญ่ตลอดเลยเป็นเจ้าภาพอาหารเขาจะมาจัดสวนให้อาจารย์โอ้โหสวยมากเลยรู้ไหมว่าสิ่งของพวกนี้อาจารย์เคยไปดูที่จตุจักรนะแล้วก็จะซื้อเป็นแสนเลยที่เขาทำด้วยทองเหลือง
หน้าสวย
สวยสวย
เขาบอกแล้วว่าที่อื่นไม่มีเลยไปดูได้เลย
แต่หนูก็ตั้งใจสร้างพีระมิดให้ได้3 องค์เนี่ยมาบ้านสวนเนี่ย รวมกันกับพวกหมู่ญาติมิตรอะไร
ถ้าตั้งใจ
องค์ละบาทก็ได้ลูก
ไม่ได้โอ้สร้างเป็นองค์ไปเลย
กรรมเยอะ
กรรมเยอะกรรมเยอะกรรมชาติไหนก็ไม่รู้สา
ป้าเพลินทำไมสวยอย่างนี้
ชีวิตไม่ค่อย
มานี่มานี่โอ้โหนี่อ้าวมีใครว่าป้าเพลินสวยขึ้นไหม
สวย
สวยขึ้นสาธุ
เรียกหาอาจารย์บ้างป่ะ
เรียกทุกวัน
กลางวันและกลางคืน
กลางคืนก่อนจะนอนก็อาจารย์ อาจารย์อยู่ไหนมาบ้านป้าเพลินหน่อยสิ
ให้ไปทำอะไรล่ะจ๊ะ
มาช่วยป้าเพลินหน่อยลูกดื้ออีกแล้ว
นึกว่าให้ช่วยถูบ้านกวาดบ้าน
นี่บางวันบอกอีดาวันนี้กูขอนะ
แล้วอาจารย์ไปมั้งป่ะ
ไป
ไปทำไง
ไปลูกไม่ค่อยดื้อหน่อยช่วยถูบ้านแล้ว
เหรอ
จ้ะ
นี่คนนี้เขาหาย 100%เนี่ย
ยังตัดกิเลสไม่ได้
เจ็บส้นก็หาย
เจ็บส้นเนี่ยเบาหวาน
คอลิ้นแข็งนะลิ้นแข็งแบบว่าติดเลยเหรอ
มันไม่แข็งมาก เวลาดื่มน้ำสักแก้วนึงมันใช้เวลานานอ่ะ
วันนั้นดื่มได้ทันที
ตอนนี้เขามาวันนี้เขามารักษาตา
มีคนบอกว่า โอ้โหอาจารย์ฉลองนี่นะ ถ้าหล่อกว่านี้นะ
เสร็จเขา
ดีวะเนี่ยเป็นกำบังนะเนี่ย รูปร่าง
บังเอิญอาจารย์ฉลองมีหน้าตาเป็นอาวุธ
เป็นอาวุธ
อาจารย์ฟังแล้วภูมิใจไหม
ภูมิใจเบาใจไปเปลาะ
เบาใจไปเปลาะ
เพราะงั้นเดี๋ยวจะวุ่นวายกันนี่เยอะ
เขาบอกว่าโอ้โห ถ้าหล่อกว่านี้นะเสร็จเขาหลงเสียงอาจารย์ฉลองโอ้โหฟังทุกวันแล้วก็ซาบซึ้งเขาบอกเขาจะไปคิดดูก่อน เขาติดเรื่องหน้าตาเนี่ยนะคะทีนี้อาจารย์ถามความเห็นอาจารย์ฉลองนะ อาจารย์ยังไม่บอกนะว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใครเขาเป็นกุลสตรีใช่ไหมเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นสาวชาววังอ่ะ เขาเรียบร้อย หน้าตาดีมีชาติตระกูลเขาก็แบบว่าต้องรักนวลสงวนตัวหน่อย อาจารย์ฉลองจะว่ายังไงอยากเห็นเขาไหม
ครับอยากเห็นครับ ผมมีโอกาสนี้ด้วยนะ
อ้าว
โอกาสที่มีผู้หญิงหลงรักเนี่ย
เอาหลงรักจริงๆเขาสารภาพออกทีวีด้วยนะเดี๋ยวออกพร้อมกันเลยกับวันนี้
ขอให้บุญที่คุณแอดอาจารย์ปีเตอร์มาสร้างวันนี้นะคะทั้ง DVD รายการคุยไปแจกไป2ตอน600กว่าแผ่นแล้วก็บุญป้ายบอกทางบุญสร้างพีระมิด1องค์ 10,000 บาทเนี่ยขอให้บุญรวมตัวกันนะคะให้บุญส่งผลกับท่านทั้งสองแล้วก็เราขอบุญนี้ฝากท่านผู้ชมด้วยดีไหมคะ
ดีครับ
ให้ท่านผู้ชมคอยอนุโมทนารับนะคะ